พรีวิวศึกพรีเมียร์ลีกบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์อาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมเป็นอย่างไรเนี่ยเราไปติดตามกันดูครับ ไปเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลกันก่อนนะครับผลงานล่าสุดของทีมเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็บุกไปเอาชนะคิโรนาได้ถึงถิ่นนะครับ2-1ทำให้พวกเขานะครับผ่านเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนั่นเองครับ ส่วนผลงานล่าสุดในลีกของพวกเขานะครับ พวกเขาเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไป1-0นั่นเองทำให้พวกเขานะครับเก็บชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่อง 3 เกมติดต่อกันครับ แถมยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในการลงเล่น 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการครับ โดยความพร้อมของทีมณตอนนี้นะครับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยยังขาดนักเตะหน้าเดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสเบนไวท์บุกโยซาก้ารวมไปถึงทาเคโรโทมิยาสึนะครับก็ต่างมีอาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนนักเตะคนที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งมาร์ตินโอเดกาดหรือว่าดิแคนไลท์นะครับก็พร้อมลงสนามในเกมนี้ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผลงานล่าสุดของทีมเนี่ยก็เพิ่งเปิดบ้านนะครับเอาชนะคลับบรูซในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไป3-1ทำให้พวกเขานะครับผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับซึ่งพวกเขานะครับก็ต้องลงเล่นเพลย์ออฟนะครับเพื่อผ่านเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายอีกต่อไปนั่นเองครับส่วนผลงานในลีกล่าสุดของพวกเขานะครับพวกเขาเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะสิงห์บลูเชลซีไปได้3-1นั่นเองทำให้พวกเขานะครับเก็บชัยชนะมาต่อเนื่องแล้วครับ 2 เกมติดต่อกันครับ ด้านความพร้อมของทีมณตอนนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยก็ยังขาดนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บหน้าเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูเบนดีอาร์เจเรมี่โดกู นาธานอาเก้ รวมไปถึงโรดี้นะครับก็ต่างมีอาการบาดเจ็บอยู่นั่นเองครับ แถมทีมนะครับก็ยังต้องเช็คความพร้อมของออสการ์บ๊อบอีกครั้งนะครับก่อนลงสนามในเกมนี้ ส่วนนักเตะคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเออร์ลิงฮาแลนด์รวมไปถึงฟิลโฟเดนนะครับก็พร้อมลงสนามในเกมนี้ครับเพื่อนๆคิดว่าการแข่งขันในเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยจะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ